กินลาบเป็ดมื้อนี้ ยูทูบเบอร์มาถ่ายทำเลยเว้ย
สวัสดีครับ เมื่อนี้สิ พามาเบิ่งวิธีเฮ็ดลาบเป็ดที่ถูกต้องเด้อ
เออ
พื้นบ้านพื้นบ้าน
ของ พื้นบ้าน ไทยหนองคายในอำเภอท่าบ่อนะครับ ธรรมดา บ่ได้พิถีพิถันปานนี้ได้นี่ เมื่อนี้มีอ๋อน้ำ
อุอุ
อ่า
มื้อนี้ตั้งใจเฮ็ดเลยครับ
อุน้ำ
อ่าตั้งใจ
ตั้งใจเฮ็ดสุดเลยมื้อนี้
อืม ต้องออกกันเป็นสูตรโบราณนะครับ
เป็นสูตรโบราณ
ต้องเติมแต่พอจะแม่
เอามั่นใจ ปานใดกกมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นี่ฝีมือ
ครับ
อืม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าครับ
เอาเบิ่งนะครับได้นี่
อะไรหูนึงหูนึงหูนึง
เบิ่งแล้วไปทดลองเฮ็ดกินได้คันผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น
นี่เออ
อืม
อันนี้ก็ลูกมือ อาจารย์ศักดิ์ได้นี่นะ
ภาษาเหนือก็ เขาเรียกอย่าง
อีตี้
ลาบลาบเป็ดแบบเรานี่นะ
อ่า
รู้บ่
ทางเหนือน่ะมีบ่
อ๋อ
ทางเหนือมีไหม
มีเป็นลาบเลยครับใส่บักแข่น
โอ้แต่
จะอันนี้
แต่ทางเหนือสิมีเครื่องเทศแบบ มาตรฐานคือบักแข่นมะแข่นเนาะ
อ่า
มะแข่น
อันนี้แกะกระเทียมใส่น้ำ
แต่แต่แต่อีสานนี่สิ
แกะกระเทียม
สิใส่กระเทียมซอยครับ
ซอยหอม
อีสาน
อืม
อีสานใส่กระเทียม
ซอยหอมค่อยอาย
เอาจังเลยห่อนก่อนโอเค
อันนี้เขาซอยไป
อ่าอันนี้ กำลังสิล้วนเป็ดนะครับเลย
ร่วนให้เนื้อมันสุกครับ
อ่า ไฟฮ้อนบ่เอา
เมื่อกี้ลงมาจาก
การทำไฟนี่ฮ้อนบ่วิธีล้วน
ไฟกับฮ้อนประมาณปานกลางครับ
อ่าครับพี่น้อง
คือหมา
ไฟปานกลาง
ผมจะแวะไปหาเลยเออเบิ่งให้แน่
ให้พ่อสุกแน่บ่สุกแน่แล้วมันค่อย หวานค่อยยำพลอย
มา
มาเนาะ
แต่เขามีลูกน้องแต่เขาเด็กเต๋า
อันนี้ก็ซอยหอมครับ ซอยหอมไปเป็น
กระเทียมตำบ่
กระเทียมตำครับพี่
เครื่องปรุง
ตำเลย
ผสมไปใส่ลาบ
ว่าถึงกับละเอียดมากครับ
การตำกระเทียม
นะครับนี่
กระเทียมเดี๋ยว กระเทียมนี่พอตำเสร็จผมสิผัดกับเครื่องในนี่ครับ
อ่า
สิผัดเครื่องในนี่ให้สุก ต้องสุกครับ
นี่นะครับ กล่องเครื่องในเตรียมเครื่องในไว้ เครื่องในเป็ดเครื่องในไว้ใส่ นี่ ก็คือวิธีตำกระเทียมที่ถูกต้อง
ครับทีละเม็ดครับ
ใส่เทละหน่อยคันใส่หลายมันสิฟง
ครับ มันสิฟ่วงมันสิกระเด็น ครับ
สุกเราต้องปล่อยให้เย็นนิด
มามาคนคนให้มันเย็นครับ
แม่นแม่นครับต้องคนตอนมันเย็น ปล่อยเนี่ย
ระวังติดกระทะ โอเค เรารีบเปิดไฟ
อันนี้ก็แม่นการ เจียวกระเทียม ไว้ใส่ อันนี้เขาว่าอย่างนี้
อันนี้เขาเรียกว่า ผัดเครื่องในครับ หรือลวนเครื่องในให้สุก
อืม
ผัดเครื่องในหรือลวนเครื่องในให้สุก
สุดยอดมาสุดนี่
ครับ ปัญหาก็คือตัวนี้ครับ น้ำที่เราปั้นจาก
อืม
กับมะนาวนะครับ ราดลงไปเลยครับ
แซ่บ
อืมน้ำปลา
ดูรสด้วย
อืมชูรส
วางไว้
เราใส่อยู่บ่ผงชูรสระดับ
ใส่ใส่ใส่จากนิดครับ
ระดับทำอาหาร
ระ ระดับระดับทำอาหารนี่
กุ๊ก มืออาชีพ
เมื่ออาชีพต้องใส่ชูรสจังหน่อยครับ
ตอนตอนใส่ต้องหันกล้อง ต้องบังกล้อง
รสช้อนเดียวครับ เพราะไม่สุกไม่ได้มันจะคาวครับ เนื่องจากเป็นหนังแล้วก็เป็นเครื่องใน ถ้าไม่สุกไม่ได้กินไม่ได้ครับ
อืม ต้องให้สุกก่อนนะ
ต้องให้สุกครับต้องให้สุก
เออ
อันนี้ให้สุกจริงๆเลยเนี่ย
เอา พอสุกแล้วนี่ก็ เดี๋ยวไป
จะเทใส่หม้อนี่ครับแล้วก็ปรุงเลยครับอันนี้ปรุงรสครับ
เทใส่หม้อที่เราลวนไว้ครับ
แม่นครับ ปล่อยเย็นนิดนึงครับ ปล่อยให้เย็นนิดนึง ค่อยจะมา ปรุงครับเพราะว่าถ้าปรุงร้อนๆก็ ไม่ได้ครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวข้าวคั่วอะไรมันจะสุกหมด มันร้อนนะครับ
ให้มันเย็นก่อนนะมา
ต้องปล่อยให้เย็นนิดนึงครับ ปล่อยให้เย็น กระจายออกให้เย็นๆก่อนครับ ครับผม ประมาณนี้ครับ
เลือด ใส่ใบตะไคร้เห็นมั้ย
ครับ
เออ
ให้มันบ่คาวครับ
อันนี้ปล่อย ปล่อยให้เนื้อมันเย็นก่อน
อ่า
อันนี้จะถึงขั้นตีเลือดก่อน
แม่น ครับครับ
อันนี้ลาบเป็ดนี่เราสิได้อยู่สองอย่างลาบเลือดกับลาบขาวแม่นบ่
ใช่ครับ ลาบขาว ก็อร่อยใส่เลือดก็ต้องอร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ
นี่ก็แม่นเลือดสดๆครับเอาไว้คั่นกับตะไคร้ ให้เป็นเลือดแดง
มันฮ้อนโดนเนาะ
ที่จริงจะดู ผมจะตักส่วนที่เป็นมันนี่ออก
มีไฟไหมก่อนมีผ่าน
อืม
เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ชอบความมันตรงนี้แต่ว่าต้องดูอีกทีว่า
ทางแก๊สมันเดียว
มันแซ่บคือกันบ่
ถ้า
ติดแก๊ส
ถ้าคนที่ชอบมันๆเนี่ยตรงนี้ มันเป็นจุดที่อร่อยที่สุด เดี๋ยวต้องคุยกับทีมงานอีกทีว่า จะใส่มันตรงนี้ด้วยไหม
จะใส่บ่ อืม
อืมเพราะมันจะอร่อยมากตรงนี้ เพียงแต่ว่าเราเห็นว่ามันมัน เราตักออกนิดหนึ่งก่อนนี่ครับเป็นลักษณะนี้แต่ว่า เขาเรียกว่า คุณค่าทางอาหารมันอยู่ข้างในเนี่ยมากพอสมควร นะครับ เนื้อตรงนี้เย็นแล้วผมจะเท
เพื่อเพิ่มเราอ่ะ
เนื้อตรงนี้ลงไป เพื่อจะปรุงแล้วนะครับเพื่อจะปรุงรสแล้ว
อันนี้ เครื่องในแม่นบ่
ใช่ครับเครื่องในที่สุกแล้ว ครับ ครับสุกเรียบร้อยแล้ว อืม มันจะกลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ ท่านลองได้กลิ่นไหม
พริก พริกผงมันบ่ปะเนี่ย
เดี๋ยวครับให้มัน เข้าเนื้อกันก่อน ทั้งเครื่องในทั้งเนื้อ การการทำลาบเป็ดนี่นะครับ
ว่าจะไปลาบบ้าน ก็หันละ
ถ้าไม่มีกลิ่นคาว
ก็ เคยกินมาน่ะ
อยู่ในเนื้อหรือเครื่องในนี่ก็คือสุดยอดแล้วของความอร่อย
อ๋อ
นะครับ
อยู่ไหนมันอยู่บ้าน
แซ่บแม่นบ่
จะอร่อยมากครับจะแซ่บ ภาษาบ้านผมว่าแซ่บหลาย
ตอนนี้ก็กำลังคนอยู่ครับเนี่ยมันเข้ากัน
คราวนี้จะเริ่มปรุงแล้วครับ เริ่มปรุงแล้ว เริ่มต้นก็คือจะใส่พริกก่อน ครับ เพราะพริกนี่ก็ จะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ดับความคาวได้
อืม
คือพริก พริกป่นนะครับ ใส่พริกป่นได้พี่น้องใส่พริกป่นก่อน เนื่องจากว่าพริกป่นนี่คุณสมบัติก็คือ ตัดความคาวได้อยู่แล้ว
อืม พริกป่นนี่ต้องเผ็ดนำแม่นบ่
พริกป่นต้องเผ็ดพอสมควรครับ
อันนี้ก็อุ่นร้อนอะไรเนี่ยอุ่นร้อน
เดี๋ยวถ้าไม่ถ้าไม่เผ็ดก็เติมอีกครับ
ตัวใหญ่เย็นปะเวลาไปวะ
ต้องเติมอีกได้
ตัวใหญ่เย็นปะ
อันนี้คือ
ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว ข้าวคั่วต้องเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว วิธีทำวิธีทำข้าวคั่ว
เอาข้าวสารเหนียวครับ
เออ
ไปคั่วใส่ไฟ จนว่าข้าวคั่วเนี่ยมันมันดำครับต้องออกสีดำนะครับ
เออ เออ
ค่อยมาตำ
จะถึงของแท้ปะ
ยังเป็นของแท้ครับ
ส่งเกือบใหม่พุ่นละติ
ส้มเกือบใหม่เลยครับ
พริกพริกนี่ไปซื้อตลาดนี่เราต้องชิมด้วยพริกนี่ เผ็ดอย่างเดียว
โอ้ที่ชิมบ่ได้มันมาครับ
เผ็ดยืนมาบ่
เผ็ดอย่างเดียว
คันมันคันแม่นบักพริกนี่มันสิเผ็ดโลดเนาะ
เป็น เป็นอาหารเราต้องชิมพริก
คันว่าบักพริกนี่เผ็ดโลดแม่นบ่
พริกเลย
ของเสี่ยวุฒิได้ปลูกบักพริกบ่เผ็ด
เอาละเอาละเราเรา
เขาเสียวุฒิ เสียวุฒิเพิ่นรวยมาเทือนึงแล้วตัวครับ
เออ
เพิ่นปลูกพริกรวยมาเทือนึงแล้ว
ปลูกพริกไข่
เพิ่นปลูกกับผู้จัดการออมสินนะครับ
เอ อ
ปลูกกับอ่าท่านร่องเบิ่มครับ
ได้กำไรเยอะแยะ
ได้กำไรเยอะแยะ
อืมเขาก็ค่อยจากกัน
อืม
เอาบอกความดีขึ้นมามีสิทธิ์เลย
ลงทุนประมาณกับสี่หมื่นล่ะครับ
เอ่อ
ลงทุนประมาณสี่หมื่น
กำไรเด้
อ่าขายได้ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ นอกนั้นกำไรหมดครับ
กี่
เออผงผงชูรส ใส่ประมาณ
ใส่หลายบ่
ช้อนชาหนึ่งแหละครับ อยาก
ช้อนโต๊ะเลยไปหยัง
ขั้นขั้นอยากแซ่บหลายก็ใส่หลายก็ได้ครับเขาเอิ้นแป้งนัวครับ
แป้งนัว
หลายแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหน่อย
แม่นครับ จริงๆเราต้องใส่น้ำปลาร้าน้ำเลยครับบ่รู้ว่าบ้านนี่มีน้ำ
เออ
เออเออแน่แน่แน่
ปลาร้าบ่ บ้านอ้ายผม
เออ
แน่
มันต้องใส่น้ำปลาร้าน้ำจักน้อยหนึ่ง
มันมีมีมีก็น้ำปลาร้าบ้านน้องมีก็
อืม
น้ำปลาร้าที่เป็นขวดนะ
เอามาใส่เอามาใส่พี่วุฒิ
เอาเบิ่งก่อน
น้ำปลาร้าขวดนั่นแหละครับ
เอาเบิ่งก่อนเอาเบิ่งก่อนปวดเลย เขาเขาคิดว่าผิดเอาเบิ่งสักของของนั่นขวดยังไงเป็นอ่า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 น
แม่นแล้ว
เดี๋ยวว่าดมเบิ้งก็รู้
แม่นอยู่ดอก
โอโอเคเลยครับพี่สอน
แม่นบ่ เป็นน้ำปลาร้าบ่
ใส่น้ำปลาร้าจังหน่อยครับ
เนี่ยเนี่ย เข้ากันกัดกันครับ
อืมให้ไม่กินครับ ให้ไม่กิน มันจะเป็นเป็นโบราณครับ
อืม
ปลาร้าแพงปลาร้าห้าปีบ่
ปลาร้ามัก รู้สึกจะประมาณหาปีแล้วครับปลาร้าขวด
ถ้าสิบปี
ว่าหาปียังไง
ถ้าสิบปีสิคักกว่านี้ครับ
แห้งแซ่บกว่านี้
แซ่บกว่านี้
เมื่อผมไม่เห็นลาบป่าแล้ว กับที่มาละที่ถามว่าอุ้ยใส่หมดขวดเลยเนี่ยครับก็ไปเบิดขวด เอ้ยกินอะไรอ่ะ ผมเริ่มก็โอ้ยยังคิดไหม ปลาร้าขวดมันตัดแน่นจะเบิด
คนให้มันทั่วๆครับ เดี๋ยวมันสิบ่เข้าเนื้อกัน ถ้าคนทั่วๆแล้วมันจะเข้า ได้อรรถรส
ยังได้สีสัน
สีสันมันน่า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 กินแล้วครับตอนนี้
อืม
สีสันออกแบบนี้มันน่ากินแล้ว เอาพี่อุ๊ดชิมหน่อยดิสักช้อนดิน่าช้อนช้อน
ครับครับ เอาเอาเลย
ช้อนเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
บ่แม่นมาอันจะลืมอันนี้ใส่เลยบ่ผมบ่ได้เอาใส่หรอก
รู้รู้รู้
ชิมเบิ่งไง
เออว่ามันขาดอะไรไหมโอ้มะนาวผมยังไม่ได้ใส่
เออนี่
อืม
นั่นเห็นป่ะ
ชิมอีกหน่อยดิ สักช้อนตักช้อนเติบๆเลย อืม ขาดอะไรบอก แต่อย่าให้เปรี้ยวมากไม่ได้
เอานี่คั้นเลือด
แซ่บละเปรี้ยวได้ละ
อืม
เดี๋ยว
พี่เอกชิมหน่อยดิ อืม ไม่พออะไรบอก แต่ว่าพริกกับข้าวคั่วใส่มากแล้วนะพอสมควรแล้วผมจะเอาหอมลงแล้วทีนี้ ขาดอะไรไหม
โอ้แล้ว พอดีแล้ว
อืม
ถ้าใส่พริกผงมากเกินมันก็จะเผ็ด
มันมันมันไม่ได้มันไม่ได้
มันจะกินได้คำสองคำ
อืม
แค่หอม หอมใส่ครับ
โอ้โห คราวนี้แหละ สีสันมันจะน่าชมกว่าเดิม
ไม่ใช่ไม่เผ็ดเด้อ เผ็ดหมดพอดีแล้วมันกินพริกตามไปเม็ดนึงเดิมเมื่อกี้ลืม
ค่อยพริกพริกค่อยแก้มตามนะครับ
พริกสดป่ะ
พริกสดค่อยกินตาม
ลาบเป็ดนี่นอกจากกินกับข้าวแล้วที่ต้อง กินกับหยังอีกแน่นี่ <laughs> กินกับเหล้า
เหล้าเหล้า
เอ
เหล้าก็อร่อยครับ
อก็สิแซ่บเนาะ
กับเหล้าก็ สุดยอด
ขอตัดน้ำปลาร้าอีกสักนิดหนึ่งครับมันจะกลมกล่อม
น้ำปลาร้าแซ่บครับนี่ น้ำปลาร้า
ปลาร้าดี
ห้าปีป่ะพี่
น้ำปลาร้าหมักห้าปีครับ
โอ้ยไม่น่ากินพริกเลยเมื่อกี้
แกงแตงกวา
คนใดที่แล้วก็
คนใดทีเราก็สิตักเสิร์ฟใส่จานครับ เหลือเหลือเหลือเลือดครับเหลือเลือด
เลือดนี่ ไว้แบ่งใส่ที่หลังมันมา
ใช่
ครับ
เกิน
อ๋อ
ไม่ต้องประมาณนี้
ใบตะไคร้
ใครเอามาคั้น
คั่น
คั้นเลือด
คั่นใส่เลือดเป็ดครับ
เลือดเป็ด
เป็นลาบแดง
เพื่อให้
กลมกล่อมปะ
เพื่อให้อะไรเพื่อให้เลือด แตกกระจาย
คั่น คั่นเลือด วิธีการคั่น เบิ่งนะครับนี่
เลือดสดๆโอ้โหไม่ธรรมดา
มือนี่ล้างหลายรอบแล้วครับ มือเนี่ย
ล้างดีแล้ววะ
ล้างล้างสบู่หลายรอบแล้วครับ มือผม
ถ้าไม่ล้างเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ถ้าไม่ล้างก็มัน เพื่อนร่วมงานที่จะรับร่วมรับประทานจะไม่สบายใจครับ ล้าง
ต้องล้างเลยมั้ง
ซึ่งก่อนจะมาทำลาบเป็ดนี่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
โอ้โห เป็นนี่สูตรโบราณใช่ไหมนี่
ใช่ครับ ทีนี้ขั้นตอนที่จะทำลาบเลือดนะครับ ก็คือตัก ลาบที่สุกแล้วครับ ลงไปใน ลงไปในเลือดเลยครับ
อืม
ครับ
ใส่ลายแบบนี้
ก็ก็แล้วแต่ว่าทีมงานจะ
จะ
โอ้บ่เหลือเด้อ
อยากกิน
เอ่อ
แดงหรือ
นะ
จะกินแดงมากหรือขาวมากครับ
ขาวมั้ย
ต้องเหมือนไอ้เลือดเดือนห้ามันเหมือนน้ำผึ้งไหมต้องน้ำผึ้งเดือนห้าเลือดเดือนห้า
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
อ่านี่ต้ม
แล้วบัดนี้ก็
ต้มเป็ดนะครับ
แบ่งใส่จาน
เพียงใส่จาน
แบ่งใส่จาน
ตรงกลางตรงกลาง
กิน
กินครับ
ต้มเป็ดเราต้องใช้สองถ้วยใช่ไหม หรือถ้วยครึ่ง
ก็ก็แล้วแต่
เพราะถ้วยเดียวมันมันเล็กเกิน
ต้องต้องแบ่งเป็นสองที่
สองที่
บางบางคนเขาก็ชอบเผ็ดแล้วก็ โรยด้วยพริก
เอาบัดนี้เสร็จแล้วมากุก
เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ
อ่าโอเค
พร้อมเสิร์ฟเลยครับ
เอาคลิปเพชรลาบเป็ดก็จบเลยนะ แซ่บหลายซิมเบิงแซ่บแล้ว นะครับเอา คลิปหน้าพ้อกันไหมครับ